สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน มาเด้อ มากินข้าวครับ ต้มหน่อไม้ครับเนี่ย ต้มหน่อไม้จิ้มแจ่ว แจ่วแมงแคลง เก็บที่บ้านนะแมงแคลงครับ มาเด้อครับ แซ่บๆครับ อันนี้ตามด้วยอาหารญี่ปุ่น แซ่บๆ ต้มหน่อไม้ครับ หน่อไม้หาอยู่สวนนี่แหละ วันนี้ก็ไปทานข้าวกับแม่นะครับ เมื่อเช้านี้ก็ทำกับข้าวให้แม่ทานนะครับ แล้วก็ไปกราบแม่ไหว้แม่นะครับ ไม่ทำคลิปครับ ไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวจะพาแม่ไปหาลูกสาวอยู่ครับ ลูกสาวบ่ว่างครับ มาบ่ได้ครับ ติดงาน มะเขือที่ผมปลูกเองครับเนี่ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนอย่างนี้ครับ ต้มใหม่ๆครับ ต้มกับหน่อไม้เลย แจ่วแมงแคงเลย ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ กินอาหารแปลกๆบ้างครับ ต้มมาม่า ใส่ผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่ในสระนะครับ ไปใส่เอี่ยนมื้อเช้า ไปยามเอี่ยนมื้อเช้านี่ครับ แซ่บๆ แซ่บเลยครับ โอ้เส้นมาม่าเนี่ย ยาวอีหลีครับ ขออนุญาตบัดกินนะครับ แซ่บครับ ซดน้ำมันแซ่บครับ เผ็ดแล้วครับ ตุ้ยแจ่วแมงแคง วันนี้ก็รอไปกรีดยางครับกรีดบ่ได้ครับฝนตกกลางเว็นครับ ต้นยางบ่แห้งครับ ก็อยู่กับแม่ทั้งวันครับวันนี้ วันนี้วันแม่ อยู่กับแม่ทั้งวัน ยังไม่ได้ทันอาบน้ำ แล้วก็ยัง มาถึงก็หาหน่อไม้ต้มเลยครับ เอาหา หน่อพ่อครับ หน่อไม้ไร่ แซ่บๆเลยครับ หน่อไม้ลงขาว จืดไว้ครับจักแบบนี้ครับ เราก็ผ่าให้บางๆ มันหวาน ตามด้วยอาหารญี่ปุ่น มีผักครับ แซ่บอีหลีครับแบบนี้ มะเขือครับนี่ เอาไปซุปก็ได้ครับ ซุปมะเขือ ตำแจ่วแมงแคงครับ สุดยอด แซ่บนะครับ ตำเป๊ะๆ นะครับ แซ่บอีหลีครับเนี่ย แจ่วแมงแคงเนี่ย กินแบบธรรมชาติครับ ซดน้ำด้วยต้มอาหารญี่ปุ่น ต้องใช้มือครับ แม่ให้มาแล้ว แซ่บอีหลี <coughs> ดูวิวข้างหลังด้วยครับ จ้ำแจ่วเป๊ะๆ ครับ แจ่วแมงแคงครับ เป็นตอนนะครับ เป็นตัวเลย มีมื้อนี้แหละผมกินข้าวเหิงครับ แซ่บๆ ครับ วันนี้ก็จะพาแม่มากินเนื้อย่าง แต่แม่ไม่มาครับ เดี๋ยวติดธุระพรุ่งนี้ เดี๋ยวกลัวไปสาย กะบ่มาเนาะ ผมก็เลยไม่ได้ไปซื้อมาเลี้ยงแม่เลยครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยววันที่ 14 ก่อน พรุ่งนี้แม่มีธุระต้องไปแต่เช้าครับ ก็เลยบ่มานำ ว่าสิชวนมานอนที่บ้านนี้ครับ แล้วก็ซื้อเนื้อย่างมากินสองสามคนแม่ลูกครับ แล้วก็แอดมินด้วยนะครับ แต่แม่ไม่มา ผมก็เลยมาก่อน มาคนเดียว อิ่มนะครับ บาดนี้เสือ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ วันนี้วันแม่ครับ ไปกราบแม่กันหรือยังครับ ไปเลยเด้อครับ บ่เฮ็ดคลิปครับ บ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> เรียกอาย ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ ฝากเข้าไปติดตามหน่อยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้หน่อยเด้อครับ เพราะว่าตอนนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ก็ยอดก็ตกลงไปนะครับ ขอบคุณเด้อครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ